เอ่อทำเลแห่งใหม่ของเรา
ข้างนอก
เฮ้ยเราดีกล่องวัวตายวะ
มีคนสอนหน้าจอแทนกูเนี่ย
กองไง
เออ
กดลงละกูว่า
ก็เรียบร้อยหัก
ก็ตรงนี้ก็ได้นะ
เอ้ย
เออกูก็จะอยู่แถวนี้แหละ เรียบง่ายดีโล่ง
นี่โลกดีอ่ะโลกจะดี โอเคแค่ต้นไม้หน่อย มันตัดยากนี่
ๆกลัวอะไรเรามีรถนะเอารถนี่เราขนนะ เฮ้ยนั่นไงรถอีกคันนึงอ่ะ เห็นปะ เอ้ยว่าอยู่แถวนี้ก็ดีนะเนี่ย มันอยู่ใกล้ค่ายทหารพ่อมอะ จริงๆมันก็มาเชิงค่ายแต่มันเป็นบังเกอร์เนาะ
บอลต่อ
เห็นรถปะ
พาซอมบี้ไปไกลก่อน อุ้ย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  เฮ้ยกูโดนเฮ้ย ให้มันอยู่หน้าจะให้มันอยู่หลังบ้านให้มันอยู่หน้าบ้านของมัน
ไปไปขับ กล้องเร็ว เร็วเร็วลง
แล้วกูลงแล้ว
ขับดี
ร้อน
นี่ละบ่ได้อัพ คิวขับรถมามันจะเป็นได้สั่นละ
โอ้ ตั้งเร็ว
ต้องลบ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 
ขึ้นขึ้นขึ้น กล้องกล้องขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ต้องแล้วมาคืน
เอาถึงแล้ว
คือ เอา
กล้อง ขึ้นมากล้อง
บ่น่าลงนะกล้อง
กล้อง
ไปไป
มึงแลกขึ้นคันไหนก็ได้อะ
เออสักคันน่ะ
ไป
เออ
ไปไกลก่อนดิ
ลงรถนี่ไหนจะมีรถอะ ไปละ
เสียงดังชิบหาย
อืมอืมรถแม่งโคตรเสียงดังเลย เฮ้ยถังน้ำมัน เฮียรอดแล้วฮอ เอาไปกรอกน้ำมัน กล้องหายอีกแล้ว
โตอยู่ปะ
เอ้ยลูกซองกูอยู่ไหน
อยู่นี่
เออเออเออกูเจอกระสุนลูกซองแล้ว
อ๋อนี่ที่น้ำมันนะ
น้ำมันมันเหลือเท่าไหร่ยังโหคันนั้นนะ
น้อยเดียว
สีเหลืองอะนะ
อืม
โอเคเดี๋ยว เอาไว้นี่ก็ได้มันบ่เสียดอกรถอะ ขึ้นคันนี้ไป แต่ว่าคันนี้หลายอยู่ อืมหน่อยเดียวอีหลีวะ
เปิดเพลงเฉย
ถ้าเปิดเพลงฟังคนเดียวห้องนะประเด็น
ไม่ได้นั่นนะอ๋อไม่
โคตรไถแม่งมีเพลงเฉย
บ่น่ามีไอ้
มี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 
บ่ไทยมันบ่น่ามีเพลงเลย
นี่ไง
เราเพลงแม่งโคตรทันสมัย
เสียงรถแม่งกบอะ
อีกคันนึงไปไหน ก็ออกไป
ฟาร์มนี่กันบ่หรือว่าจั่งใด
สร้างบ้าน
เออมาทำถิ่นฐานอยู่แถวนี้แหละ
หาที่สร้างบ้านดีกว่า
ตรงไหนดี
เอา
กลางเมืองเลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างหลังบ่หลังหลังบ้านไปอะเนี่ย
จะดีได้บอก
นี่แหละ ตรงนี้เลย ใกล้ๆ
ตอนไหน
แป๊บหนึ่ง
เอามันเรื่อยๆอ่ะ ให้กล้องที่รถไปเอา เฮ้ยกูบ่มีขวานให้แล้วมันก็
นี่นะ เอ่อ ใส่เหล็ก เจ็ดอัน ตัดไม้นี่ไง เนี่ยมันบ่มีทูบ็อกไงไอ้ สี แดงๆที่มึงเฮ็ดเสีย ตกน้ำอะ สร้างหยังบ่ได้
เอาโอมก็มันเฮ็ดตก
บ่สร้างก็
บ่เกี่ยว
บ่ กล่องเฮ็ดตก
กูเฮ็ดตกไอ้เหี้ยได้ครับ กูเลยที่กูลงไปเอาอ่ะ
บ่ มึงบ่กู้ให้กูอะ เก็บกู้บ่ทันน่ะได้รางวัลตอบแทนคือน้ำตา
ภาพขวานอะไรอ่ะพี่ ฮัลโหล
ฮะ
กูคาบขวานบ่ได้อ่ะ
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวไปในเมืองแป๊บหนึ่ง หาของ
กูคาบแล้วมันคืออันนี้บ่ขึ้นวะ
ในธง
ต้องรีไม่บ่เนี่ย
ของครบเวลา
ครบดี กดแท็บแล้วมันบ่ขึ้นอย่างเลยอ่ะเฮ้ยชิบหายละ เย้ ตัดเต็มไหมไอ้เหี้ย ตัวนี้ไงตัดมาได้มีเรื่อย
ขวานมันตัดไปแล้ว
ที่มีแต่มีด
กูมีขวานหนึ่งไม่รู้วะ อ๋อนั่นศพเก่าเลย
เลื่อยไฟฟ้าดิ ไปไหน เศร้าไหมนะ
ไอ้เหี้ยเปิดเพลงกูให้กูฟังพร้อมเลย เอากูว่าแล้วไอ้สัตว์กูก็ครับบ่ได้ เฮ้ยเห็ดแดกเห็ดเฮ้ย
มันบ่
ไม่เห็ดพิษไปเนี่ย
บ่แม่นทูบ็อกอะ ต้องแดงๆอะ ลืมบอกไปว่าถ้าโตหนักอะอย่าโดดลงน้ำฆ่าตัวตายสั้นๆเลยอะ
โอ้ไหม
ช้าช้าเกินไปช้าเกินไป
มันจะแบบ จมหายไปเลย
ให้กูล่อเอาจัดการเอากันเลยมึง อ่า โตเผาไอ้สัส คาบขวานแล้วมึงก็คาบขวานหินเอาดิ
กูกดแท็บแล้วมันบ่ขึ้นอย่างเลยวะ
เอาไหม น่าจะบัก
กู กูต้องออกเขา อ้าว
เอง เข้าไปในบ้านปุ๊บอะมืดเลยอะบอกเลย
ก็มันขึ้นรถก็ได้นะ ขึ้นรถเลยโยนอ่ะ เนี่ยขึ้นมานี่ก็เราโยนไปเลยอะ
โยนหยัง
ไม่ต้องกระโดดไม่ต้องกระโดด
ฮะ
สวย
ยังไม่ไปสร้างหยังบนนั้น
มันสั่งกล่อง
ของ
อย่าหาหม้องเฮ็ดนะ
เขา ความพยายามเลย
ไว้ได้ดีวะ
ด้าน
บ่อน้ำ
ด้านนอกก็ได้
เอาไว้ล้างบ้านเด้อ ใช้ไม้สิบห้าอัน
ไอ้จักอันเนาะไอ้เหี้ยไปได้
ตรงนี้ไม่เพียบเลยกูตัดไว้
เออเป็นไม้แผ่นด้วย มันก็สรรหาเนาะ
เอ้าเอ้า โดนกูอีก มึงกดไม่มาด้วย
คนเดียวคนเดียวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ครับมึงต้องออกไปใส่นั่นอ่ะ ใส่บ่อน้ำ
มันนำมาเซต โอ้โห
YazOhm ตัดไว้เดี๋ยวไปค้นให้
เฮ้ยแล้วมึงเอา
ปลากดลบไอ้เหี้ย
ไอ้ได้แล้ว มุมแล้วได้มุมแล้วได้มุมแล้ว ถ่ายอยู่ฟองเดียวเหรอขอบคุณครับ บอกอีกแล้ว เฮ้ยอันเลย หน่อยเดียวกับว่า เจ็บเตลิดไปอีก
หืมไม้
ปลดล็อก achievement ไอ้เหี้ย
เนี่ยตัดไม้อะ
เออ
แต่มันรถไถมันขนได้หลายอีหลีวะ
สวย
มื้อ มื้อเช้าคันนั้นค่อยเอาไป เติมน้ำมัน
ไม่โคตรเยอะแถวนี้
ไม่ขาดอาทิตย์เราเนี่ย
รถไหลรถไหล
กลับมาทั้งที่อ่ะ
อ่ะ ตัดไม้อีกสอง
ไม่แปรรูป
กับแผ่นไม้เจ็ด เอ้ยฝั่งนี้มี หยิบไม้แปรรูปมาประมาณสองไม้สองสองอันนะ เออมันไม่แปรรูปไม่ไม่ยาวอ่ะ
ไม่แผ่น
เออ เออบ่แม่น ไม้ยาวอ่ะ
โอ้
โอ้ยเกือบ
คุณไม่ หรือไม่เหงา จริงไม่เหงานี่เนาะ
บ่บ่บ่ไม้เสื้อฮอนน่ะ แล้วแม่งบ่อน้ำแม่งมีหมดพร้อมเลย ถ้าเติมเรื่อยถ้าเติมใส่เรื่อยๆอะหมดแล้วก็ต้องรอมันฟื้นฟู
ชี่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 
โอ
กล่องพี่จะ
้
โอ้ย
<chuckles>
เสียของเวลาเสียของ
อ๋อบ่มีอันนี้นี่หว่า
เกือบโดน
บ่มี ทูบอก
ไอ้กล้องเนี่ยนะ
อืม
อ๋อกูเห็นลายแบบ
อยู่ใด
แล้วพวก
ตรงบ้านตรงบ้านกูเหรอ
ไปเอามา
เพื่อนมันเก็บมาหมดแล้วปะ
<chuckles>
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไอ้เหี้ยออกมา เคอยู่แสเนี่ย
กูจุด flare กันอยู่เพื่อนเอ้ยกูจุด flare อยู่เพื่อน flare flare ขึ้น
เยี่ยม
จุดเพื่อ
หาเรื่องตายอ่ะ
ซอมบี้ลุมแตกนะครับ
เข้าไป
เอ่อ
เอาเรเธอได้พบ
ใส่ไม่เหล็กวะ
เด็ก
เหล็กสแคปใช่ไหม
เอาเหล็กไหม เออ
มีมีมี
ไอ้พวกเมทัลอ่ะ
ไม่มีเลย
แล้วก็โบลต์
มีอยู่สองอันอะ
เออออกมาดิ
โอ้อะโอ้อะสองอัน
กูมีแต่อาหาร ดื่มน้ำเลยแล้วกัน
เอามาดิกล้อง <laughs> จะโมเป็นยังเนี่ยอ้วกแตกทำไมอ่ะ
กูดื่มยาพิษ
มึงให้กูแล้วเดี๋ยวกล้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออร่างกายขาดน้ำเออ ไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นกำลังจะเฮ็ดทูบอก
อ้าวไปไหนแล้ววะ อ๋อ ไอ้สัตว์
โอ้ขาดสครับว่ะ
เสียงที่ไม่โคตรหนังยากเลย
แม่งนึกว่านกแสกกัน
เว้ย
ไอ้แผ่นมีผ่านเลยพี่
ใครอยากได้หลุมศพให้กูให้ไทย
เอาของกูไปเลย
ไม่ประโยชน์เลย
หลุมศพสี่คนเลยเนาะ
มาเปิดหมดโปรแล้ว
อืม
อเล็กแป๊บ
เสียได้ผ้าพี่ ไอ้นี่เศษผ่านเลยพี่เจ็บเจ็บหนักเลย
มึงไปทำอะไรอะกล้อง
โดดลงได้บ่เคลียร์เนี่ย
คุณลุง
กลัวแล้ว
โอ้พี่บอกขอดู
มีอันหนึ่ง
เอ้ยเอามาเอามามา คนคนอยู่ในกล้องอ่ะ คนนกอ่ะ
จริงแล้วเห็นปะ
เห็นเลยแล้ว
ดูนี่พี่เปิดหมดโปรแล้วน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 แตงโมกูอยู่ในนั้น
ๆวิ่งมาเอา
หลง
ผิดที่ มีซอมบี้ไหมเนี่ย
อ๋อ
มีน้ำไหมเนี่ย เอาไม่อะ
เสียงไอ้ โหยหวนจัด
นี่ไง เฮ้ย ได้มีดมาด้วยครับปักตบซอมบี้ที่มันตีอยู่ข้างล่าง
กูอยากได้ เออ อะไรวะเมทัล
ในดิเดิลมาไม่ใช่อะไรวะตะปู ไม่แดกโคตรช้า งานเช้าจัง
หน่วยทุกคน
อ๋อซอมบี้เกิดแล้ว
ก้อนหินก้อนหินอยู่ไหนเนาะ
มาชื่อบุญเนี่ยปะเชี่ย
อืม
เงียบปิดเนี่ย
อืมติดเล่นอยู่
ว่าไปขึ้นเหนือฮอดเส้นขาวแล้วเนี่ย
สิ่งข่าวเด็กเนาะ
นี่ไงก็เส้นขาวใกล้ๆไปกับพวกมึงเนี่ย
ใกล้ๆนะใกล้ๆนะ
พวกกูอยู่ตรง ขาว พวกกูอยู่ตรงเส้นขาวอ่ะใกล้ชั้นใดอ่ะ
เออนี่
กูอยู่ตรงเส้นขาวอ่ะ
เนี่ยฮอดถนนแล้วเนี่ย
เห็นขาวแม่งมีทั่วแมปเลยนะเว้ย
ปักปักปักได้อะไรไม่รู้ นี่นี่
โอ้เส้นขาวเส้นขาวบีสี่นะ
เครื่อง อะไรไม่รู้น่ะ
ฮอดถนนแล้ว
โน โน เนี่ยมันเป็นของคราฟเลยอ่ะ
อะไร
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
ขึ้นมาถ้าบ่อยากตาย
ไม่เป็นของคราฟเลยเนี่ย
เขียววะเนาะ
อะไรล่ะ
มันเป็นโชว์คราฟเลยอ่านว่าอะไรวะ ดิวเพลสเนี่ย
อันนี้กูก็ไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไร กูอยากได้เหล็ก
อ๋อ เดอร์ช็อป วอเตอร์
ซอมบี้มาแล้วกองเอ้ย
ก็ เฮ้ยเฮ้ย อันแน่ จะเอาใช่ปะ
ไผ่มันเอื้อเอื้ออย่างวะน่ะ
จะเอาใช่ปะ จะเอาใช่ปะ อืม อืมกูให้แค่สองทีเท่านั้นแหละ
เก่งจริงๆเลยเชียว
ต้องด้วย
จริงๆเลยนะตัวเกมเนี้ย จะเข้าประตูบ้านกูแล้วกูจะออกไงเนี่ยเอานี่
Host with the most, John Dick, welcoming you to yet another fierce blood match.
ความเคยมาเยือนกูซะ แล้ว
If you're tired of withering in obscurity, you can register for one of our glorious events.
เยอะจังวะ
รถไถได้เปิด
นี่แหละ จ๋า ไป ฮึบ
บริเวณว่างๆตรงบ้านผมอะ เอสี่อ่ะ
ฮะ
พี่ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้อยู่ทางล่างอีเอซีเนี่ยโอ้โหคือยังว่า
วีสี่วีสี่พูดผิด
บีซี อยู่ข้างบนเลย
มึงจะเอาใช่ไหมซอมบี้ มึงจะเอาใช่ไหม ฮะมึงเก่งเหรอมึง
เอง
โอ้
เก่งเหรอ เก่งเหรอมึงคิดว่ามึงเก่งเหรอมึงคิดว่ามึงเก่งเหรอ ฮะ ออกมา กูนี่สิทธิ์บัวขาว บัวทอง เอาดิ
ได้เหล็กแล้ว
ตาย
กูขาดแผ่นไม้เดี๋ยวโอมตัดแผ่นไม้ให้ได้สองอัน
ทำงาน
ต้องถ้าเจอเนวมาด้วยเด้อ
เต็มตัวกูอยู่อะแล้วก็อยู่ในรถมั้งแล้วก็อยู่ในกล่องอะ
อืมอืม
ประมาณ เกือบสิบ
เอาไปไหนเหรอ
ฮะ
บนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ยังอยู่ข้างบน
กูไม่ได้จะตัดไม่โอ้โห
ห้าอัน ล้อบนเจ็ดอัน
อ่ะ
โอ้ นี่อย่าง ที่ส่วนตัวข้านะ กูได้หน้ากากมาเอา
กันไม่แน่
ข้างล่าง หน้ากากกูมีแล้ว
อยู่ไหน
นี่หน้ากากอันนี้
เออ
อืม
ขาดยังวะ อ๋อแนวทุบ
เอาบ่ที่กูใช้อยู่น่ะ วัดน่ะ
บอก
หน้ากากเล็กอ่ะ เอา หน้ากากกระต่ายอ่ะ
หน้ากากกูเท่แล้ว อุ้ย
โยนทิ่มเสย
มันเอาลงมาได้ มีได้ปะ
เอาใส่กระเป๋าอ่ะแล้วก็โดดลงอ่ะ
มันบักอะ
เอ้กูได้แล้ว กูได้ทูบอกแล้ว กูจะสาดน้ำได้แล้ว